สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Mobile Review นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพร้อมกับเจ้านี่ครับ Zenfone 2 Laser เป็นสมาร์ทโฟนนะครับตัวที่เขาบอกว่าเน้นเรื่องกล้องราคาก็ยัง safe อยู่นะครับ ซึ่งตัวที่ได้มารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของ Zenfone Laser เลยนะครับ ก็จะดูได้ที่รหัส ข้างหลังเนี่ยครับเป็น ZE550KL นะครับ550นี่ก็จะเป็นพวกจอ 5.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็สเปคอย่างที่ผมบอกมันจะไม่แรงมากใช้แค่ Snapdragon 410 เองมั้งเป็น Quad Core นะครับ แต่ว่ากล้องเขาถือว่าเน้นมาเลยมี Laser Auto Focus มาให้ตามชื่อของมันนะครับ ราคาก็เปิดมากลางๆครับ 6,900 โอเคฮะอันนี้ก็มาดูที่รอบๆตัวกล่องก่อนเลยนะครับ ก็ทำออกมาได้แพคเกจจิ้งได้โอเคเลยนะ มือผมเป็นเหงื่อ <laughs> ก็จะมีด้านข้างนะครับจะบอกฟีเจอร์เด็ดๆอย่างเช่นมีเรื่องกล้อง มีบลูทูธ 4.0 จอแบบ HD เลย รองรับ 4G นะครับ กระจก Gorilla Glass อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ลองมาแกะกล่องกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างลืมบอกข้างหน้านิดนึง ก็เหมือนเดิมครับ มันดีไซน์มันจะเหมือน Zenfone 2 ก็เป็นตัวที่ได้รับรางวัล iF Design Award นะครับผม นี่ก็แกะกล่องกันเลยครับ โอ้ย แน่น ครับ ก็ถอดปลอกออกมาก่อนชั้นหนึ่งนะครับก็จะเจอตัวเครื่อง นี่ตัวที่ได้มารีวิวจะเป็นสีดำนะครับผม ฝาหลังจะเป็นสีดำด้านเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลัง อันนี้ก็มาดูของในกล่องนะครับ เปิดมาก็จะเจอคู่มือก่อนเลยนะครับ และใบรับประกันซึ่งเป็นภาษาไทย นะครับนี่เป็นภาษาไทยมาให้เลย แล้วก็จะมีแค่อะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ชาร์จไฟ แล้วก็ สายไมโคร USB ครับผมในกล่องก็จะมีแค่นี้ โอเคฮะก็มาดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ อันนี้เรื่องรูปทรงดีไซน์ก็เหมือน Zenfone 2 เลยนะครับขนาดก็เท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับความละเอียด 5.5 นิ้วความละเอียด HD นะครับ 1280 x 720 นะครับ ก็มาดูที่ รายละเอียดรอบตัวเครื่องก่อนแล้วกันครับเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะมีโลโก้ตรงนี้โลโก้ ASUS แล้วก็มีลำโพงสนทนากล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Recent App นะฮะ นี่ก็จะเป็นลายของเขาเหมือนเดิม ด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ แล้วก็มีรูไมโครโฟนหลบอยู่ตรงนี้ อันนี้อาจจะมืดๆไปหน่อย นะครับ ด้านข้างก็จะเรียบๆแทบไม่มีอะไรไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ เพราะว่าปุ่มมันอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ไว้เปิดฝาหลังนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่อง มีรูไมโครโฟนอยู่ฝั่งนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ด้านนี้ก็เรียบเหมือนกัน ที่ด้านหลังนะครับ ฝาหลังก็ตัวที่ได้มารีวิวจะเป็นสีดำเนี่ยนะครับ ดำด้านด้วย จะเห็นว่ามีรอยนิ้วมือรอยอะไรเต็มไปหมดเลย ดูดรอยได้ดีจริงๆครับ เป็นพลาสติกนะครับดำด้าน กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับ Dual LED Flash นะครับ เป็นไฟแฟลชแบบ 2 สี แล้วก็มีตรงนี้น่าจะเป็นตัว Laser Auto Focus นะครับ ที่ช่วยตรวจจับวัตถุ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume เพิ่มลดเสียงนะครับ ฝาหลัง ตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้เราเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็จะมี Zenfone เขียนอยู่จางๆ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ฝาหลังสามารถถอดได้จากตรงนี้นะครับ ที่บอกไว้ ก็งัดออกมาครับ งัดยากมาก นี่ต้อง ใช้นิ้วใช้เล็บนิดนึงนะครับ ค่อยๆเลาะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ก็คือฝาหลังเราสามารถเปิดออกมา เพราะว่าแบตเตอรี่มันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ โดยแบตเตอรี่ก็จะโอ้มาพร้อมกับ ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับผม เห็นหรือเปล่าเอ่ยโฟกัสปึ๊บ ตัวนี้ก็รองรับการใช้งานได้ 2 ซิมนะครับผม ตรงช่องซิม 1 ตรงนี้ จะมีเหมือนซ้อนเป็นใส่ micro SD card ได้นะครับ รองรับ micro SD card รองรับได้สูงสุด 128 กิก อันนี้ซิม 2 นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ ทั้ง 2 ซิมจะเป็น micro SD เอ้ย micro SIM ครับผม ขอโทษทีพูดผิดครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแบตเตอรี่ถอดเปลี่ยนได้นะครับ โอเค แล้วก็ประกอบไปเหมือนเดิม ประกอบง่ายครับ ถอดยากอย่างเดียว ใส่เข้าไปแล้วก็ B B B นี่รอยนิ้วมือเต็มเลย เย่ โอเคฮะ ก็มาดูที่สเปคกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วหน้าจอ 5.5 นิ้วความละเอียด HD นะครับ เป็นจอแบบ IPS นะฮะ ชิปประมวลผลที่ใช้ก็จะเป็น Snapdragon 410 นะครับ เป็น CPU แบบ Quad Core ความเร็ว 1.2 GHz นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 2 GB ความจุตัวเครื่อง 16 GB ครับ สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ แบตเตอรี่เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว 3,000 มิลลิแอมป์นะครับผม โดยรายละเอียดสเปคทั้งหมดก็ตามที่ขึ้นมาที่หน้าจอนี่เลยครับผม เข้าไปดู AnTuTu อีกก็ได้ จริงๆเข้าไปดูใน AnTuTu ก็จะมีบอกพวกสเปคนะครับ Info อันนี้มาพร้อมกับ Snapdragon นะฮะ GPU Adreno 306 นะครับ จอ HD กล้อง 13 ล้าน กล้องหลัง โอเคฮะ ก็มาดูที่ด้านการใช้งานรายละเอียดด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android 5.0 นั่นแหละ Lollipop นะครับ พร้อมกับ Zen UI ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่หน้า Home ตรงนี้กดเข้าไปก็จะเป็นหน้า App Drawer นะครับ ก็จะมีให้เลือก Widget อะไรพวกนี้เลือกแอปได้ แอปทั้งหมดก็จะถูกรวมเป็นหมวดหมู่อย่างดี แอป Google ก็จะรวมเอาไว้นะครับ อันนี้เหมือนมันรวมให้เองด้วยนะ พอผมลองโหลดเกมมา 2 อันมันก็รวมไปให้ในเกมเลยนะครับ ก็กดค้างสามารถ manage home ได้นะฮะ เลื่อนจอข้างบนลงมาก็จะเป็น toggle switch นะครับ ให้เปิดปิดการใช้งานอะไรต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว มี one hand operation นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดจอมันใหญ่ไง 5.5 นิ้ว ก็สามารถย่อให้มันมาอยู่ในฝั่งเดียวให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ จะมีอื่นๆอีกมากมาย แอปที่น่าสนใจนะครับที่ preload ติดเครื่องมาให้ อันนี้ก็เท่าที่เห็น อยู่ไหนเอ่ย ก็จะมีตัวนี้เลยครับผม Power Saver ก็โหมดประหยัดพลังงานนั่นแหละ เราสามารถเลือกโหมดการใช้งานได้นะครับ ถ้าคือเป็น performance เนี่ย ก็คือเราจะใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพ ใช้แบบจัดเต็มเล่นเกมอะไร มันจะเร่ง CPU ให้มันทำงานแบบสุดๆเลยนะฮะ มันก็มีบอกว่า standby ได้กี่ชั่วโมงนะ ถ้าเราเปิดโหมดนี้ หรือจะโหมดปกติก็ปรับแสงปรับอะไรให้มันเบาลงก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ Power saving ก็คือถ้าเราปิดหน้าจอ sleep มันก็จะตัดอินเทอร์เน็ตไปเลย Super Save อันนี้ก็คือแบบประหยัดขั้นสุดยอดปิดเน็ตปิดทุกอย่างนะครับ เหลือไว้แต่สามารถใช้งานโทรศัพท์ SMS ได้ หรือว่านาฬิกาปลุกก็จะใช้ได้นานขึ้นครับ อันนี้ก็ต้องไปลองกันเองผมยังได้ลองอะไรไม่มากนะฮะ Smart Switch ฝั่งนี้ก็คือ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าถ้าเกิดแบตมันเหลือน้อยกว่าเท่าไหร่ มันจะไปเปิดโหมดใช้งานอันไหนให้เราโดยอัตโนมัติ หรือว่าจะตั้งเป็นตารางเวลาได้นะครับ โอเค ก็จะมีที่เหลือก็จะมีพวก แอป Kid Mode นะครับ ก็คือตั้งค่าใส่รหัสเพื่อให้เด็กเข้าถึงได้แอปที่เราเฉพาะแอปที่เราต้องการหรือที่เราตั้งค่าไว้นะครับ Live Water ก็ที่ใช้อยู่เลยครับเนี่ย เป็น wallpaper ที่แบบ เคลื่อนไหวได้นะครับ Mini Movie อันนี้มันติดเครื่องมาให้ รู้สึกจะเป็นแอปตัดต่อหรือทำวิดีโอ slideshow แบบง่ายๆนะครับ มี ruler ด้วย <laughs> อันนี้สำหรับคนที่แบบใช้งานพวกก่อสร้างหรือแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยครับไว้วัด เวลาจะ ติดรูปติดอะไรให้มันตรงหรือเปล่านะครับ เป็นไม้บรรทัด <laughs> ก็ดีก็มีอะไรแปลกๆ ก็ Photographer ก็เป็นพวก แอปแต่งภาพอะไรอย่างงี้ครับผม ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ติดเครื่องมาให้เยอะมากนี่ครับ มีกระจกมีอะไรเต็มไปหมดเลย มี ASUS PC Link นะครับ ที่ไว้ต่อเข้ากับคอมได้ โอเคฮะ ก็ พวกแอป preload ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบมาดูเรื่องของกล้องนะครับ กล้องตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยตามชื่อเขาเขาบอกว่ามันมี laser auto focus นะฮะ ก็เท่าที่ผมได้ลองใช้นะ เนี่ยครับ การจับโฟกัสอะไรก็ ทำได้ไว มีโหมดการใช้งานอย่างนี้ครับ ให้เลือกเล่นเยอะมากทั้ง auto manual HDR อะไร ทำเป็นไฟล์ GIF ก็ได้ นะครับ หรือจะเป็น slow motion time lapse ก็ถ่ายได้หมดเลย ก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนกล้องหน้า ก็ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย มีโหมดการใช้งาน ให้เหมือนกัน มีโหมด Beauty มี Selfie Panorama Auto Slow Motion อะไรได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเรื่องภาพถ่าย ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันตามที่เห็นเลยนะครับ อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆจากจออาจจะไม่ชัด ใช้ได้เลยครับ คุณภาพ กล้อง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาให้เห็นเลยครับผม ต่อมา นอกจากเรื่องกล้องแล้วเราก็มาดูเรื่อง การเล่นเกมกันครับ อันนี้ผมได้โหลดมา 2 เกม Need for Speed No Limit ก็ เล่นได้ครับ แต่เดี๋ยว แป๊บ เดี๋ยวเราลองเปิดแบบ Performance ก่อนเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า นี่ โอ้ ระหว่างถ่ายอยู่ก็ฝนจะตกครับ เสียงฝนไม่รู้จะเข้ามาใน กล้องหรือเปล่า ก็ด้วยสเปค Snapdragon Quad Core ของมัน แรม 2 กิก ก็พอเล่นเกมได้ครับ แต่ ถ้าไปเทียบกับพวกตัวท็อปๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะโหลดช้ากว่าหน่อย นี่ฮะ ก็เดี๋ยวไปลองวิ่งกันดู แป๊บ อันนี้ได้ลองกันหรือยังก็ไม่รู้นะครับ Need for Speed No Limit ผมว่า เจ๋งดีนะ ผมชอบการบังคับมันที่แบบแตะ ซ้ายขวาเอา Asphalt นี่แบบ เนี่ยโหลดนานพอสมควร เนี่ยพอเข้ามาเมื่อกี้ก็ ครับ นะครับ นี่ฮะ นี่มันด่านง่ายเหลือเกิน ไม่มีอะไรท้าทายเลย โจ ก็ เล่นได้ฮะ เดี๋ยวไปลองอีกสักเกมหนึ่ง อันนี้ลองแบบเทสเลยว่าถ้าเกิดเรา เปิดแอปค้างไว้อย่างเงี้ย มันจะส่งผลอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ไปลองกับ Summoner War นะครับ เกมหลักของเรา <laughs> จะเห็นว่าจอสวยดีเลยนะครับ จอ IPS นี่ครับ ก็ เท่าที่ดู ทรงแล้วก็ดูโอเคนะ ไม่ค่อยกระตุกหรือว่าเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ลองเข้าไปฉากต่อสู้ จะโหลดนานหน่อยนะ โอ้ ลื่นๆเนียนๆเลยนะ เบาเสียงหน่อย โอ้ ไหนลอง test ซิว่า แรม2 กิกมันจะเปลี่ยนกลับไปเล่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ ได้ไหมเนี่ย ก็ยังได้อยู่ถ้าเราไม่ได้เปิดทิ้งไว้นานเกินไป โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องเรายังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเยอะนะครับยังสลับได้อยู่ ก็โอเคฮะเรื่องการเล่นเกม ต่อมานะครับก็ ไปเทสเรื่อง YouTube ซะหน่อย ก็เข้าไปตรง Google นี้ อันนี้เดี๋ยวจะเทสเสียงนะครับแล้วก็ดูภาพด้วย ฟึบ ให้ย้อน R ครับผม ดูกันเต็มๆเลยอันนี้เปิดเสียงสุดแล้ว
날 위해 이 노래 불러줘. 오늘도 난 이 길을 따 라가.
นี่ครับเสียงออกฝั่งนี้
널 위해 항상 달려가. 왜 넌 멈추지 않냐고 저렇게 웃어 싫다 얘기해. 날 그저 그런 똑 같 은 애 들로 만들려 해.
ก็โอเคนะ จอสวยดีครับ ใช้ได้เลย ก็ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม อันนี้เซนลิงก์ก็เป็นพวก PC Link Remote Link อะไรพวกนี้ที่ผมบอกนะครับไปต่อเชื่อมกับคอมซึ่งก็ต้องโหลดโปรแกรมในคอมมาก่อนด้วย การใช้งานเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็จะมีเบราว์เซอร์หลักที่ติดเครื่องมาให้นะฮะ อันนี้สอนใช้ นี่ครับลองดูเลย นี่ฮะ ก็ไม่มีปัญหาครับพวกเว็บเบราว์เซอร์นี่มันก็ขึ้นอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ โอเคฮะสำหรับ Zenfone 2 Laser ก็จะมีจุดเด่นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องลืมรีวิวตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สรุปแล้วผมว่าเจ้าเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ต่างจาก Zenfone 2 นะครับ แค่เติมคำว่า Laser เข้ามาแล้วก็เพิ่มจุดเด่นใหม่ก็คือมี Laser Auto Focus นะครับ แล้วก็ชิปประมวลผลที่ต่างกันกับ Zenfone 2 ราคาก็จะอยู่ที่พอๆกันนะครับสำหรับตัวล่างนะที่สเปคไล่ๆกันก็ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ มันจะมี Zenfone 2 Laser จะมี 3 รุ่น 3 สเปคนะครับ ก็จะเป็น 5 นิ้ว 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น 5.5 นิ้ว จะอยู่ที่ 6,900 ตัวอื่นก็จะลดสเปคลงมาหน่อยนึง แล้วก็จะอยู่เป็นจอ 5 นิ้ว ราคาจะมี 5,900 กับ 4,900 นะครับ ตามลำดับเลย โอเค ก็โดยรวมผมว่าโอเคนะ ใครที่อยากได้สมาร์ทโฟนที่แบบจอใหญ่ จอสวย สเปคพอใช้ได้ กล้องก็ดี ดีเลยแหละ ก็ถือว่า Zenfone 2 Laser น่าสนใจเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ประเทศไทยนะครับ ที่ให้เรายืมเครื่องมาทำการรีวิวในครั้งนี้นะครับสำหรับคราวหน้าจะมีสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตหรืออะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันก็สามารถรอติดตามได้ที่ www.mobilelooper.com นะครับ หรือไม่ก็ทาง Channel YouTube ของเรานะครับ Mobilelooper กด Subscribe เพื่อรอติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับแฟบน่าเสียดายที่มันเป็นดำด้านนะเนี่ยรอยนิ้วมือเลย เยอะเลย ดูไม่ค่อยสะอาดเลย <laughs> นะ